สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ก่อนชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ การกดแชร์ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนนะครับให้กับฟ้าใสไรเดอร์ได้ นำเสนอนะครับสิ่งดีๆให้กับท่านผู้ชมนะครับวันนี้อยู่ที่ ไร่ขิงนะครับอยู่ที่ ร้านช่างวิรัตนะครับยุงเยอะมาก นะครับก็มีโปรเจกต์ใหญ่มากๆนะครับในวันนี้ที่ ตอนนี้ช่างวิรัตกำลังทำอยู่แล้วก็ใกล้จะเสร็จ สมบูรณ์และเหลืออีกอยู่ประมาณสักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับวันนี้จะพาทุกท่านไปพบกับ รายละเอียดนะครับ nsr หนึ่งห้าศูนย์ sp นะครับลาย Custom Honda นะครับก็เป็นลายของ อาจารย์ดิเลกอาชาวงศ์นะครับที่เป็นลายนักแข่งนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับ รถทำอะไรไปบ้าง แล้วก็เปิดราคาอยู่ที่เท่าไหร่อันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับต้องบอกว่าตั้งแต่ที่ช่างวิรัตทำรถมาครั้งนี้ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่ที่สุด นะครับที่เคยทำมาเลยนะครับเดี๋ยวไปดูแล้วก็ไปขอรายละเอียดจากช่างวิรัตกันว่า ทำอะไรไปบ้างสำหรับรถคันนี้นะครับ อ่ะพี่ พี่ก็ทำงานของพี่ไปนะอ่ะ หนีบไว้ที่คอกัน พี่ก็ทำของพี่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอา ก๊อกน้ำมันเดี๋ยว
อันจะไปถามพี่แกนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ่อ เอ็น เอส อาร์ คันนี้ เป็นยังไงบ้างพี่ทำอะไรไปบ้าง
โอ้โห
เอาแบบ ละเอียดละเอียดเลย
ต้องบอกว่าตั้งแต่ที่ทำรถมาคันนี้เป็นคันที่ ลงทุนมากที่สุดครับ ทำแบบเบิกแทบทั้งหมดเลยคือ ต้องบอกว่าอันไหนที่ไม่เคยทำก็ลองทำดูครับอย่างกันสะบัด
อืม
กันสะบัดทุกคันไม่เคยใส่ครับก็เพิ่งจะมาใส่ นะครับ
แล้วถามนิดนึงแล้วทำไมถึงคิดจะทำรถ ลักษณะแบบนี้คิดอะไร
เอ่อคือมันอย่างนี้ครับคือ แรงบันดาลใจครับรถสนามนี่ บังเอิญว่าไปคุกคีกับช่างเอกนะครับเอกราชพันบุภานะครับ
อืม
ของเขาจะทำรถสนามรถรอบรถแข่งอยู่แล้วครับ
ครับ
ก็พอไปเห็นก็มีไอเดียว่าเออเราเราอาจจะลองทำดูมั่ง นะครับว่าพอมาใส่เต็มๆนี่มันจะดูสวยขนาดไหน ก็เลยลองมาใส่ดูนะครับ
อืม
อย่างงานกันสะบัดนี่ก็เป็นของช่างเอกครับตัวนี้
ไอ้ตัวนี้แกะออกได้ยัง
ออกได้นะครับออกได้เลยพอดีกันถลอกเฉย
อ่าโอเคโอเคโอเค อ่ะเออเหตุผลที่รีวิวในตอนนี้เนี่ยเพื่อที่อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับเห็นภายในนะครับก็เลยผมก็เลยบอกว่าช่างวิรัตอย่าเพิ่งประกอบชุดสีนะ
แต่ยังไม่ได้ใส่
เขาจะได้ดูว่า รถใส่อะไรไปบ้างในรถคันนี้นะครับเดี๋ยวให้ ช่างวิรัตเนี่ยบอกนิดนึงอ่ะเดี๋ยวไล่ตั้งแต่ตรงไหนดีอยากจะบอกตรงไหนบอกก่อนเลยว่าทำอะไรไปบ้าง
เอ อเอาตั้งแต่ช่วงบนครับช่วงบนนะ
อ่าเอาเอาข้างบนเลยนะอ่ะ
ช่วงบนเนี่ยครับอ่าตัวนี้เป็นกันสะบัดเป็นงานของที่สั่งจากช่างเอกนะครับตัวนี้ที่ช่างเอกมีขายนะครับในเพจเอกราชเลสซิ่งทีมนะครับตัวนี้
อืม ทักได้
แล้วก็ ขาจับตัวนี้นะครับขาจับตัวนี้ก็จะเป็นงานสร้าง นะครับงานอัลลอย เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าตัวนี้
อืม
ของสุเมธพันศิริครับจะมีจำหน่ายอยู่
ของพี่สุเมธนะ
ใช่ครับพี่สุเมธทักไปได้เลยครับสุเมธพันศิริอะไหล่แท้ฮอนด้าตัวนี้ก็จะมีอยู่
อ่า
นะครับส่วนแผงคอชุดนี้งานชุบใหม่ทั้งหมดกุญแจใหม่เลยครับ
อืม กุญแจใหม่
สวยๆ ดอกเดียวสามจุดนะครับแจใหม่
อ่า
นะครับ สวิตช์แฮนด์ซ้ายก็เบิกใหม่นะครับตัวนี้
สวิตช์แฮนด์เบิกใหม่
ใช่ครับ มือคลัตช์นี่เป็นของอันเดอรีน
นี่
นะครับมือคลัตช์นี่เบิกใหม่เลย
เท่มาก
ปั๊มหน้าก็เป็นของอันเดอรีนโอ้โหเบรกนี่สุดยอดเลยครับ
หัวทิ หัวทิ่มเลย
หัวทิ่มเลยครับนิดเดียว
แต่นิดเดียว
ส่วนกาดตัวนี้นะครับก็
อะดรีลีน อ่า
งานของช่างเอกก็มีก็มีขายนะครับที่เอกราช
อืม ก็เป็นแนวแนวแนวแบบสนามนะ
นะครับ เป็นแนวสนามเป็นกาด
อ่ะ
นะครับ
ด้านบนก็สวยเลยแหละสวยเลย
ด้านบนก็ประมาณนี้ไมค์ก็บิ้วใหม่เป็นศูนย์ศูนย์นะครับตัวนี้รอหมุดอยู่ครับหมุดยังไม่มา
ไม้บิ้วใหม่ครับ สวยมาก
ครับไมค์บิ้วใหม่
อ่ะ
งานร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็พอไล่มาจาก
สวยมาก
ในเครื่องนะครับ
เอาเครื่องเลยใช่ไหม
เครื่อง
อ่ะนี่นี่ดูดูตัวบนบนก่อนฝั่งนี้
เครื่องตัวบนก็จะประมาณนี้ครับตัวนี้จะเป็น
บ้าง มอเตอร์วาล์ว
งาน
มอเตอร์วาล์วชุดเดิม
ที่เดิมครับเพราะว่าใหม่มันหายากมันไม่มีแล้วมันต้องเป็นงานที่เขาเก็บเก็บไว้นะครับ
เป็นงาน
ใช่
งานติดรถมานะ
ใช่ครับงานติดรถมันก็ใช้ได้ปกตินะครับ
เออนี่ตรงนี้เลยครับ
คาบูก็เป็นเคเหลี่ยมแปดสามสิบนะครับตัวนี้
อ๋อใช้เคเหลี่ยม
เคเหลี่ยมครับตัวนี้
ทำไมถึงเป็นทำไมถึงใช้เคเหลี่ยมครับมี
เออ
ทำไมไม่ใช้คาบูเดิมของมัน
คือถ้าถ้าถ้าตามความรู้สึกนะครับรถที่วิ่งเนี่ย เคเหลี่ยมมันจะมาไวกว่าครับรอบเดียว
อืม
เร็วกว่า แต่คือ
จูนยากไหม
ไม่ยากครับตัวนี้ไม่ยากครับอยู่ที่เข้าใจอยู่ที่เราไล่
เออ ผมผมถามนิดนึงเคเหลี่ยมตัวนี้นี่เป็นเคเหลี่ยมที่เป็นงานทั่วไปหรือว่าเป็นงานแบบเคเหลี่ยมแท้
อากาศได้ งานเกรดเกรดเกรดโรงงานครับไม่ใช่แท้ครับแท้ก็จะลูกนี้ก็จะอยู่ประมาณหกเจ็ดพัน
โอ้
ตัวนี้ไม่แท้นะครับแต่เป็นงานเกรดเกรดโรงงานเกรดดีครับ
ก็ อ่าอ่าก็
เกรดดีตัวนี้คือใส่วิ่งได้เลยครับวิ่งได้สบายสบายไม่มีอะไร
มัน อืมจูนง่ายไม่มีปัญหาแน่นอน
ใช่ครับไม่มีปัญหาครับจูนง่าย
อ่ะ มาที่มาที่ตรงนี้เสื้อแล้วกัน
นะครับ เสื้อเสื้อนะครับเสื้อตัวนี้จะเบิกใหม่
เบิกด้วย
เสื้อเบิกใหม่ครับเบิกใหม่ไม่เคยใช้งานที่ไหนเลยครับเบิกใหม่เลย
อืมก็ดูครับคือสภาพวิ้งเลย
แล้วก็ ก้าน ตัวนี้ก้านก็เบิกอัดใหม่
อืม
ลูกฝาแหวนลูกปืนสลักทุกอย่างเบิกใหม่ทั้งหมดเลยครับ เครื่องคันนี้นะครับเครื่องคันนี้ต้องบอกว่า ข้างในนี่ลูกปืนสิบเอ็ดตลับนี่เปลี่ยนใหม่หมดเลยเบิกแท้ศูนย์นะครับเปลี่ยนใหม่
อืม
ทั้งหมดเลยซีลทุกตัวในนี้นะครับในเครื่องรถคันนี้เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับแท้เบิกศูนย์เลย
ว้าว
ซีลทุกตัวนะครับแล้วก็
คัด
พวก
คัดเป็นไงบ้างคัด
คลัตช์สวยครับตัวนี้คลัตช์สวยเลย
คัดเดิม
คลัตช์เดิมครับแผ่นคลัตช์สวยๆหนาๆแล้วก็
อ่า
ย้ำใหม่ไม่มีอะไรครับย้ำใหม่
ย้ำใหม่ อ่า คือคลัตช์เดิมมันดีอยู่แล้วแหละ
ใช่ครับมันมันดีอยู่แล้วครับมันมันใช่ใช่ใช่คือบังเอิญที่ผมซื้อรถคันนี้มาลูกค้าเพิ่งทำมาด้วยครับเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนแผ่นคลัตช์มาก็เลย
ไม่จำถ้ามันไม่เสียก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน อืม อืม
ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยแล้วก็มาที่ชุดสายนะครับ
อ่ะหม้อน้ำมีเนียมนะ อ่า
หม้อน้ำนี่ก็มีเนียมก็เบิกใหม่นะครับ
อ่าเดี๋ยวนะ
ชุดสายในรถคันนี้ก็เป็นใหม่ทั้งหมดนะครับพวกชุดสาย
อ่ะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้
ชุดสายไม่ว่าจะเป็นสายวาล์ว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลม
เอ บี สายคันเร่ง
เดี๋ยวนะครับชุดสายอ๋อโอเค
นะครับ สายคลัตช์สายวัดรอบพวกนี้จะใหม่ทั้งหมดเลย
สายวาล์ว คือเบิกใหม่เลยนะ
เบิกใหม่ทั้งหมดเลยครับ
เอ๊ะตอนแรกเห็นมันบอกว่ามันมันผลิตไม่ทันไอ้สายสายอะไรสาย A
สาย A ครับตอนนี้เริ่มเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วมีมีมีของแล้วครับก็
ตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มมาแล้ว มีแล้วเบิกเบิกได้แล้ว
เบิกมาใส่ได้เลยใช่ครับ
โอเค
ตัวนี้
อ่ะ
ชุดหน้าก็จะเป็นปั๊มบนก็จะเป็นของนิชชินครับตัวนี้
โห ผมว่ามันสวยกับโบอีกนะเนี่ย
อืมถ้า
มันทรงมันสวยอะทรงมันได้เลยอะ
คือถ้าชอบแนวใหญ่ๆสี่
อย่างนี้เขาเรียกกี่ pot อย่างนี้เขาเรียก
pot ครับ
สี่ pot นะ
สี่ pot ใช่ครับ
อ่า
ตัวนี้เบิกใหม่
แล้วขาจับนี่สวยมากเลยของใครงานของใครเนี่ย
ขาจับก็ งานสร้างนะครับงานของช่างอะไรที่อยู่นนทบุรีนะครับ
อืมสวยนะสวยนะ
นี่ครับ ครับตัวนี้สวย
เอ๊ะ
งานชุดนี้สวย
หมายถึงว่าไอ้งานพวกนี้นี่เขาผลิตไว้แล้วหรือเราไป
ไม่ไม่ไม่ต้องสั่งครับสั่งนี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ของครับ
เราแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะต้องขนาดยาวเท่าไหร่
คือ คือเจ้านี้ผมสั่งประจำอยู่ครับ
อ๋อเขาก็เลยรู้เขาก็เลยมีสเปค
ใช่ครับ ใช่ถ้าบอกปั๊มนิชชิน
บอกว่าปั๊มนิชินของใส่เอ็นโปจบเลย
ตัวนี้ใส่เอ็น โปใช่ครับจานเดิมจบเลย
มีแบบอยู่แล้ว
ตัวนี้ยังยังไม่ได้ใส่ห
เออัเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้แกทำให้แกมมาให้ดีกว่าเอาสายนี่สายเอิญนะ
วยึดนะครับ เดี๋ยวเราใส่หัวยึด ตัวนี้สวยครับ สายเอิญแท้ครับ
เอิญแท้
เอิญแท้เลยครับตัวนี้เพิ่งตัดมาสะดุ้งเลยครับสองเส้นตก สามพัน กว่าบาท ตัวนี้ครับคือไหนๆก็ลองทำแล้วก็ลองทำแท้ไป
โคตรแพงเลย เออ
ไม่อยากเอาอะไรปนครับคันนี้
อ่ะ แท้ก็ต้องแท้ไป
ลูกค้าที่ได้ไปก็คือสุดยอดเลยครับคันนี้
คือ แหมนี่นี่เรายังไล่กันไม่จบนะครับท่านผู้ชมอ่ะต่อต่อ
ใช่ครับ มา ช่วงหลังช่วงหลังก็
ไอ้พวกนี้เบิกจิ๊บจิ๊บอยู่แล้วแรมแอร์
พวกนี้ใหม่ทั้งหมดเลยครับเบิกใหม่ทั้งหมดเลย
พวกนี้เบิกธรรมดาไม่มีอะไร
ใช่ครับ มีชุดสีครับชุดสีเอาไปทำสีใหม่
อ่าเกียร์โยงนะเกียร์โยงนะครับเกียร์โยงหนุ่ยนะครับ
เกียร์โยงก็เป็นงานหน่วยนะครับงานหน่วย
งานหนุ่ยนะ ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้เบิกใหม่ครับกระทุ้งเบิกใหม่ที่ศูนย์ Honda เลยครับ
เป็นมันเป็นตัวกระทุ้งของรุ่นไหน
ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นของ ซี บี ครับ ซี บี อาร์
ซี บี
ใช่ครับ
ซี บี อาร์
ใช่ครับ
เออแต่สวยอ่ะมันเข้ากันได้พอดีแล้วก็
สวยครับมัน สรีระมันเข้ากันได้เลย
มันมันตรงนะฮะ
ใช่ครับ
มันตรงกันเลยเนี่ยมันไม่แบบไม่ได้แบบเยื้องหรือว่าดูแล้วไม่ไม่สวย
สายก็เป็นสายเอินแท้เลยครับตัวนี้
สายก็เอินนะครับ
สายเอินแท้เลยตัวนี้
ตัวนี้ ที่บอกไป
นี่นะครับ
เกียร์โยงบอกไปแล้วอะไรมาทีละนิด
ตัวนี้ก็เป็นงานของเดิมก็เอาไป
สวยมาก เออ
ซี เอ็น ซี ไปกลึง ซี เอ็นซีทำลายใช่ครับแล้วก็เราไปชุบมามันก็จะออกแนวสวยจะดูแปลกไป
ทำสวยมากเลยอ่ะ เออสวยสวยสวย
อีกแบบหนึ่งครับ
มองไกลๆเมื่อกี้นึกว่าเป็นงานสร้างแต่ว่ามาดูคือมันเป็นเหมือนงานกับพักเท้าเดิมแล้วเอามาแต่งนะ
ใช่ครับ ใช่ครับเอามาแต่งมันก็จะสวยดี
เออสวยมากเลยสวยมาก
ส่วนท่อก็
อืมนี่
ตระกูลของความแรงครับ ดี บี เอส ครับแดงบางทราย
สุดยอดไม่ต้องห่วงเลยครับอันนี้ถือว่าสุดยอดของท่อแล้วแล้วเป็นท่อแดงแท้นะครับไม่ได้แบบเป็นของ
เบิกใหม่เลย ใช่ครับ
ก๊อป
พวกแบตเตอรี่พวกนี้อะไรพวกกระปุกน้ำพวกอะไรนี่จะเบิกใหม่ทั้งหมดเลยเบิกใหม่ทั้งหมดเลยครับ
อะไรยังไงแต่อย่างใด นี่ เบิกหมดเลย อ่า ก็เนี่ยแหละครับก็แบตเตอรี่
เบิกใหม่
กระปุกเอ่ออันนี้น้ำสำรองเนาะ
ใช่ครับ
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็พวกแผ่นชาร์จพวกนี้ก็คือใช้ของเดิม
แผ่นชาติ ใช้ของเดิมครับ
ยังดีอยู่
แล้วก็ตัวโช้คหลังก็เป็นแกสซี่
อ่าโชคโชคโชคแกซี่
ตัวนี้ใหม่ใช่ครับ
ปรับได้ไหมปรับ
ปรับได้ครับตัวนี้ปรับระดับได้
ปรับระดับได้
เอิญเขามีตัวปรับมาให้ด้วยตัวนี้จะมีมาให้ด้วยนะครับปรับระดับได้
นี่นี่ อ่ะดูรายละเอียด
ด้านหลังก็
เห็นแบบล้อลื่นดีจังเลย
มาด้านหลังมาขยับมาด้านหลังอีกนิดนึงฝั่งนี้ครับ
มามาฝั่งนี้ โอเคมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็
ฝั่งนี้ก็
นี่เด่นมากเลย
โซ่ก็เป็นของ อาร์ เค เบิกใหม่นะครับข้อทอง สเตอร์หน้า
อาร์ เค อาร์เค เบอร์อะไร
ตัวนี้ อ่าสี่สองแปดครับตัวนี้ต้องบอกว่า
สี่สองแปด
งานหลังนี่เป็นงานสั่งทำนะครับเจ็ดศูนย์เจ็ดห้า ตัวนี้จะใช้โซ่เป็น
ตัวสเตอร์ใช่ไหม
ตัวสเตอร์ครับ
สเตอร์สั่งทำ
ตัวนี้ สั่งทำครับเป็นสี่สองแปด
ฟันเท่าไหร่
ตัวนี้ลงที่
เท่าไหร่สี่สิบสาม
สี่สามครับใช่ครับ
สี่สิบสามโซ่สี่สองแปดของ
สี่สามกำลังดี
อาร์ เค ทองเป็นข้อทองนะครับ
ใช่ครับ สี่สาม
อืม
แล้วก็ปั๊มหลังก็ตัวนี้ที่ผมบอกไปถอดออกจาก เค อาร์คือผมผมซื้อมาใส่
นี่
เค อาร์ แล้วมันดูไม่สวยครับก็เลยไม่ใช้โบ้ครับตัวนี้โบ้แท้เลย
โบ้เหมือนกันใช่ไหมเนี่ย โบ้แท้นะ
โบ้แท้ครับ
เออสวยดี
สายก็เป็นสายเอิญ
สายเอินนะครับนี่ดูฝั่งนี้ชัดๆเบิกนะครับ
ครับ ยางก็ เบิกใหม่ครับ ไอ อาร์ซี
ใสๆเลยนะครับ
ครับ
อ่า
ตัวนี้งานมันจะสวยเนียน
อ่ะ อย่ามองข้ามไปโครงนี่ไปทำอะไรมา
โครงนี่ powder coat มาครับ
powder coat มานะครับตัวโครงนะครับ
ใช่ครับ ตัวโครงทำ powder coat
อืม
นะครับส่วนตัว บังโซ่ก็เบิกใหม่นะครับ
บังโซ่เบิกนะครับ
ก็ติดสติกเกอร์ของ อาร์ เค ให้ด้วย
อืม
ตัวนี้จะทำเป็นแบบแบบ แนวแนวรถแข่งนะครับ
โอ้อยากเห็นตอนที่แบบทำเสร็จอ่ะมาดูไฟท้ายหน่อยสิ
ลายสวยๆไฟท้ายนี่ตัวนี้ต้องบอกว่าของใหม่นะครับสแตนเล่ใหม่นะครับไม่เคยใช้งานนะครับตัวนี้เดิมทีจะเอามามา
เบิกด้วยดูสีดูสี
มาใช้ของรถตัวเองครับ <laughs> ก็เลยเอ้าไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ใส่เลยครับ
ใส่เลยเนาะเออไฟเลี้ยวก็เบิกนะครับ
ไปแล้วเบิกใหม่ครับพวกไฟทับทิมเบิกใหม่ทั้งหมด
อ่าบางโคนเบิกไหม
บางโทนก็เบิกใหม่ครับเบิกใหม่เบิกใหม่หมดเลย
บางโคนเบิกใหม่นะครับ
นี่ครับก็คือ
รายละเอียด
ลายก็จะเป็นนี่ครับคร่าวๆตัวนี้หน้าก็จะเป็นตัวนี้ครับลายคัตตอน
รายละเอียดอ่าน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 ่าอ่าโอเค นี่เลย
นะครับ ตัวนี้ลายคัตตอนส่วนด้านข้างนี้นะครับผมก็จะติด
นี่
ก่อนจะติดผมมีการขออนุญาตช่างเอกเรียบร้อยแล้วนะครับว่า
อ่าเอกราช
ช่างเอกผมขอเอาสติกเกอร์ติดรถให้ลูกค้านะเพื่อจะลงใน
เลสซิ่งทีม
YouTube ช่างเอกก็บอกว่ายินดีครับ
อ๋อ โอเค
ติดได้เลยก็เลย ติดให้ครับเอกราชลิสซิ่งทีมนะครับตัวนี้
เดี๋ยววันไหนว่างๆไปเยี่ยม
ใช่ครับมีโอกาสไปเยี่ยม
ไปเยี่ยมที่ร้านเลย
ช่างเอกที่ร้านครับอยู่ที่บางเลนนี่เองครับ
อ่า ใกล้ๆใกล้ๆ
ของแต่งเพียบครับรถแรงๆอยากได้แรงขนาดไหนบอกได้เลยครับช่างเอกจัดการให้
โอ้แต่ ชุดสีทำสวยมากเลยอะ
สวยครับชุดนี้ทำสวย
เงาแบบมุกด้วยนะครับคือไม่ได้ว่าขาวอย่างเดียวนะขาวมุกนะครับ
ใช่ครับ ขาวมุกตัวนี้ ขาวมุกสวยๆนะครับ
สวยมาก
แล้วก็ถังก็จะเป็นตัวนี้ครับถัง
ถังสวยไหม
สวยครับถังสวย
ลูกค้าชอบถามว่า ถังเป็นยังไง
โอ้โหถังนี่
อ่านี่นี่เอาเอาเอาไฟส่องตรงนี้แหละ
ถังนี่ผมเคลือบกันสนิมให้ด้วยนะครับ
นี่ฝาถังฝาถังก็สวยมาก
ข้างใน เดี๋ยวนะครับมันต้องกดแรงนิดนึง
เอาถนัดถนัดก่อนเอาวางก่อนเดี๋ยวร่วง <laughs> เดี๋ยวต้องทำสีใหม่
ดูข้างในได้เลยครับเคลือบนะครับ ล้างกันสนิมแล้วก็เคลือบใหม่เลย
อ่ะเคลือบแล้วโอเค
ข้างใน ครับผมเคลือบแล้วนะครับ
ปกติมันถ้าไม่เคลือบมันก็จะออกแดงๆนะ
มันก็จะออกแดงๆใช่ครับตัวนี้เคลือบเรียบร้อยแล้วครับมันก็จะสวย
แดงๆ ถัง เอ็นเอสอาร์ นี่ผุยากครับ
ครับ
ไม่ค่อยผุเท่าไหร่
ตัวนี้ก็ ฟังเสียงได้เลยครับเพราะว่าทุกอย่างมัน
โอ้
run-in ได้เรียบร้อยเลย
นั่นไงอ่ะ ดูรายละเอียดครบเรียบร้อยแล้วเออเดี๋ยวนะยางนะยังเรายังไม่ได้พูดถึงยาง
ฟังเสียงได้เลย ยางตัวนี้ก็เป็น ไอ อาร์ ซี ไอ แซด เอส นะครับเบิกใหม่
ไอ แซด นะครับหน้าเท่าไหร่พี่
ใช่ครับ เบิกใหม่หน้าเก้าสิบ แปดสิบขอบสิบเจ็ดนะครับ
เก้าสิบแปดสิบนะ
หลังร้อยยี่สิบ
หลัง ร้อยยี่สิบ
เจ็ดสิบ
ทรงนี้กำลังพอดีนะครับ
ส่งนี้กำลังวิ่งครับ
คืออย่าไปเอาใหญ่กว่านี้นะครับคือให่ญ่อะใหญ่อะมันสวยแต่มันไม่วิ่งเวลามันมันหนัก
อา ใช่ครับมันไม่วิ่งคือ
มันหนักล้อใหญ่นี่เหมือนกับคิดว่า
มัน ผมลองมาทุกไซส์แล้วครับยาง
เอออยาก
ยางเพียบเลยด้านหลังที่ถอดออก
ไอ้พวกที่แบบว่าไปใส่ล้อโตๆใส่แบบโอ้โหอันใหญ่ๆนี่คือเอาจริงๆเวล
ลอง คือ ถ้าถามว่าดีไหมมันก็ดีครับมันสวยเพียงแต่ว่าเวลาวิ่งแล้ว
มันสวยแต่ว่าเวลาเราใช้งานจริงครับ
มัน มันไม่ได้ดั่งใจครับมันต้องมันต้องสเปคนี้ครับที่วิ่งแบบ
ถูกต้อง อ่ะฮะ
สบายสบาย
อ่ะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับ
ฟังเสียง ระวังน้ำมันจะกระเด็นไป ฝั่งนั้นไหมเอาหลบก่อนไหม เดี๋ยวถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเอาหลบก็ได้ ข้างบนนี้หล่อมากเลยพวกอะดรีลีนนะครับ
ตัวนี้ยังไม่ใส่กรองนะครับเสียงมันจะประมาณนี้ครับเปื่อย
นะ เบิ้ลเบิ้ลได้ไหมแบบแรงๆ เดี๋ยวนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เคลียร์พื้นที่ก่อน เดี๋ยวให้ช่างวิรัตมาเบิ้ลให้ฟัง คือเครื่องนี้ไม่มีเสียง เงียบกิ๊บ เงียบมาก
ถ้าจะเอาให้ไม่มีเบาก็ใส่กรองนิดนึง
อ๋อโอเคเอาใส่กรองด้วยอ่ะ จะได้คือเวลานั้นมันก็ได้ยินเสียง เสียงคาบูเนาะมันก็เลยดูแบบ โอ้ <laughs> เงียบเลยพอแล้ว แค่นั้นก็เงียบแล้ว โอ้ โหดมากเลย
สุดครับอ้วกน้ำมันพอดีเลยกำลังดีครับ
โหดมากโหดมาก
เสียงอ้วกน้ำมัน
น้ำมันหมดพอดี
หมด <laughs> หมดครับโอ้โหหมดพอดี
<laughs> หมดพอดีเลยได้ฟังเสียงพอดีเลย
ครับ
พี่วิรัตแกบิดโหดมากเลยเวลาไปขี่
ดีครับ หมดพอดี ก็คือคันนี้นะครับต้องบอกว่าคันนี้ผมใส่จานไฟของอีกรุ่นหนึ่งใส่นะครับ
อ่า
ตัวนี้ไม่ใช่จานไฟเอ็นโปนะครับใส่รุ่นที่ผมวิ่ง
อ่า เทคนิคเทคนิค
สองร้อยกว่าครับ
เทคนิคเทคนิค
ไฟตัวนี้มันจะแก่กว่ามันจะเสถียรกว่า
อืม
ก็เลยเอาจานไฟรุ่นนั้นใส่ให้รับรองวิ่ง
สุดยอด
สองร้อยนี่เห็นแน่ๆครับถ้าถ้าคนขับกล้าวิ่ง
ถ้าใจถึง
ใช่ครับถ้าใจถึง
เอาง่ายๆ <laughs> ถ้าใจถึงนะครับเดี๋ยว
ใช่ครับแต่แนะนำ
หลังจากที่ เอ่ออันเนี้ยก็คือรอประกอบชุดสีแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้เดี๋ยวยังไงถ้าประกอบชุดสีเสร็จเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งวันนี้ก็เลยเอาแบบไส้ในมาให้ให้ดูนะครับว่ารถทำอะไรไปบ้างนะครับ
หมดพอดีเลยน้ำมัน หมดพอดีครับน้ำมัน
น้ำมันหมดพอดีอ่ะทีนี้พูดถึงราคา
ราคาราคาคันนี้นะครับคือผมตั้งใจจะเอาให้จบเลยนะครับก็คือ ผมโอนให้เรียบร้อยเลยเปลี่ยนชื่อเป็น
รวมโอน รวมโอนนะ
คนซื้อได้เลยครับ
อ่า
ก็คือเปิดที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาท
รวมโอนให้นะครับแต่ว่าค่าขนส่งรบกวนลูกค้าออกนิดนึงนะครับเพราะว่าผมออกค่าโอนให้แล้วนะครับ
ยังไม่รวม อ่ายังยังไม่รวมค่าขนส่ง อ่า
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทรวมโอน
บาท ครับผมใช่ครับ
นะครับก็คือรวมโอนให้สมมุติว่าโอเคคุณซื้อ เราก็จะทำการ
เปลี่ยนชื่อให้เลยครับเปลี่ยนชื่อให้เลย
โอนให้นะครับเปลี่ยนชื่อให้เลย
ใช่ครับ
ทีนี้ถ้าหากเปรียบเทียบนะครับท่านผู้ชมเอาอย่างนี้ ราคาแสนเกือบอ่ะเกือบแสนสี่อตีไปแสนสี่แล้วกันนะครับ
อ่าใช่ครับ
ถ้าเทียบกันกับ เอ่อรถรุ่นอื่นหรือว่ายี่ห้ออื่นผมว่ามันราคาเนี้ย ปกติเขาทำกันรถกันก็ประมาณสองแสน
จะ เฉพาะเครื่องตัวนี้ครับก็ตกเกือบสามหมื่นแล้วครับเฉพาะเครื่องอย่างเดียวข้างในเครื่องนะครับ
อ่า อ่า เนี่ยครับ เฉพาะเครื่องนะครับ
ตกเกือบสามหมื่นแล้วครับเฉพาะเครื่องอย่างเดียว
อ่า
ท่อชุดของแต่งอีกก็โดนไปอีกหลายหมื่นครับเฉพาะท่อไปเดียวก็แปดพันนะครับ เกียร์ยงอีกก็สองพันกว่า
คือ
ประมาณนี้ครับ
ที่กำลังจะบอกท่านผู้ชมก็คือว่า
คือของแต่งมันเยอะครับคันนี้
เออ ราคาแสนสี่ก็จริงแต่คุณไม่ต้องไปเสียเวลาบิ้วเองคุณไม่ต้องไปหาเวลาบิ้วอะไรแถม
ใช่ครับ
คือแกใส่ใส่ของแบบของดีให้อ่ะมันไม่ได้แบบ
ของดีให้เลยครับตัวนี้
ไม่ได้แบบเป็นของแบบ เก๊กกองเก้งกองหมกเม็ดหรือว่าใส่ของเทียมหรือหรือแบบยัดไส้เนี่ยผมก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วแหละว่าเครื่องเนี่ย
ใช่ครับ
ทำอะไรไปบ้างในส่วนของการบริการหลังการขายก็คือนอกจากที่จะขายแล้ว
เหมือนเดิมครับถ้ามีปัญหา โทรมาได้เลยครับจัดการให้
แกดูแลรับผิดชอบนะครับช่างวิรัต
อ๋อลืมบอกครับไอตัวนี้จานหลังนะครับ
อ๋อ
จานหลังตัวนี้เป็นงานสร้างนะครับที่ผมบอกไปของพี่ต่อยนะครับต่อยต่อยนะครับขาจับตัวนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับก็
อ่าต่อยต่อย ไหนเดี๋ยว
ติดต่อได้เลยครับขาจับ
เดี๋ยว ขาจับจะเอ่อขาจับปั๊ม
คือ ถ้าเกิดใครอยากใส่ปั๊มปักข้างปั๊มด้วงนะครับสั่งที่พี่ต่อยๆได้เลยครับขาจับคือมาใส่ได้เลยครับไม่ต้องไปทำอย่างอื่นเลย
อืม อืมอืมอืม
จานนี้ก็งานสร้างของพี่ต่อยนะครับ
งานสร้างงานสร้าง
ทุกอย่างใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ
อืม
ตัวนี้
ลื่นไหมลองหมุนล้อเนี่ย
โอ้โหลื่นมากเลยครับนี่ขนาดขึ้นสแตนอยู่นะครับเนี่ย
ลื่นกว่าของผมอีก
ลื่นครับ ใช่เพราะว่าลูกปืนเนี่ยต้องบอกว่าลูกปืนนี่ผมเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยครับ
สุดยอด
ตั้งแต่ล้อหน้าเพลากลางล้อหลังนี่เบิกใหม่ทั้งหมดเลยครับลูก
อืม อืม
ลูกปืนในนี้ทั้งหมดเลยจะเป็นลูกปืนใหม่ทั้งหมดเลยครับในรถคันนี้ เป็นลูกปืนใหม่ทั้งหมดเลยไม่มีลูกปืนเก่าครับ
ผมว่าคุ้มนะ คุ้มกว่าซื้อรถผมอีกนะ
คือไหนๆก็ลองทำแล้วลองทำให้มันจบดูครับ
จริงๆ คือถ้าคือถ้าให้เทียบกันระหว่างรถของผมนะ เอ็น เอส Pro เอ่อ N สีดำที่ช่างวิรัตทำให้กับคันนี้คันนี้จัดเต็มกว่าของผมเยอะเลย
คันนี้คันนี้คันนี้ทำเยอะกว่าครับ
เออจัด
เครื่องนี้จะทำเยอะกว่า
จัดเต็มกว่าเยอะเยอะจริงๆนะครับท่านผู้ชมคืออย่างว่าแหละของผมก็ผมก็เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ก็ทำไปเยอะ
ของพี่อาทิตย์เขาไปเพิ่มเติม
ไปเพิ่มที่หลัง
เพิ่มเติมพวกทีหลังอีกมันก็เลย
อ่าอ่า
สภาพ
เพียงแต่ว่าเออแต่ว่าของ
ราคามันก็เลยเดิน เดินไปอีก
ของคันนี้เนี่ยที่ช่างวิรัตทำเนี่ยหนักไปทางเครื่อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่ามันเบิกใหม่หมดเลย
ใช่ครับคาบูลูกนี้ก็ได้สูตรมาจากช่างเอกนะครับเอกราชพันบุปผานะครับแนะนำให้ใส่ตัวนี้
นะครับ อืม เออ อยาก
ใส่แล้ววิ่งมากครับ
อยากลองเคเหลี่ยมใน
ใช่ครับ
N Pro มากเลย
ใช่ใส่แล้ววิ่งมากเลยครับของพี่สุเมธที่ใส่อยู่ก็วิ่งครับ
อืม
นกก็ เอฟ เอส เอ็กซ์ ที่ใส่อยู่ก็วิ่งน่าดูเลยครับ <laughs> วิ่งจริงๆยอมรับ
รอรออยากเห็นตอนที่ประกอบเสร็จ
ประกอบเสร็จแล้วจะสวยมากครับรถคันนี้
มากๆอ่ะเดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันหากใครที่สนใจนะครับก็เหมือนเดิมติดต่อผมนะ
ครับ ใช่ครับติดต่อที่ฟ้าใสไรเดอร์ได้เลยครับ
ก็คือผ่านผมได้เลย นะครับราคานี้นะครับราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทรวมส่ง
อ่าไม่รวมส่งครับรวมโอน <laughs> รวมโอนครับ
นะครับ อ้าวขออภัยรวมโอน <laughs> นะครับ
รวมโอนให้ครับเอกสารชุดโอนเปลี่ยนชื่อได้เลยผมเปลี่ยนให้เลยครับ
ก็ใครที่อยากได้นะครับอันนี้ก็เป็น เปลี่ยนชื่อให้เลยนะครับในราคานี้สนใจก็ทักมาได้เลยเดี๋ยวก็ให้เวลา ช่างวิรัตเก็บรายละเอียด
พรุ่งนี้ประกอบเสร็จแล้วครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ประกอบเสร็จแล้วก็ไปรันอินเพื่อ
แต่พอดีพรุ่งนี้ติดงาน
พรุ่งนี้จะไปยี้ยี้กันนะครับไปงานยี้กัน
ใช่ครับพรุ่งนี้ติดงานก็เลยต้อง
นะครับ
วางมือไว้วันหนึ่ง
ก็วางมือพักสักวันหนึ่งนะครับไปแบบ meeting กันไปเจอกันในงานนะครับถ้าใครที่ไปร่วมงานก็ไปไปเจอกันได้นะครับอ่ะ
ใช่ครับ รับรองเลยครับคันนี้ใครได้ไปนี่โอ้โหต้องบอกว่าคุ้มจริงๆครับไม่ต้องไปหาที่ไหนครับ
เออ โอ้ จริงๆถ้าถ้าถ้ามีตังค์นะราคา
คุ้มครับ
ราคาแสนสี่นี่คือคุณซื้อปุ๊บโอเคถ้ามีตังค์อ่ะคือมันจบเลยอ่ะเราไม่ต้องไปวิ่งหาอะไรเองให้มันเหนื่อยด้วย แล้วปกติเขาปั้นกันผมว่ามันปั้นกันเกินเกินแสนห้าอยู่แล้ว
เพราะรถคันนี้มันเป็นของเบิกใหม่ทั้งหมดเลยครับใช่ครับ
อืม
เกินครับแสนห้าถ้าวิ่งหาอะไรอย่างเดียว
แต่ว่า อย่างว่าที่ผมเคยบอกท่านผู้ชมแต่ที่แรกว่าช่างวิรัตแกทำรถแกไม่ได้แกไม่ได้ทำเพื่อเอากำไรอะไรเยอะแยะก็ก็มีแบบได้บ้างแต่แต่ถ้าหากเทียบแล้ว
ถามว่าคุ้มไหมมันก็ไม่คุ้มหรอกครับแต่ใจชอบ
ใจใจชอบ
มันมีงานประจำอยู่พอ
เออ
ว่างๆแล้วก็ นึกทำแบบสนุกสนุกก็
ครับ
ทำออกมา
อ่ะ
ลองดูนะครับ
อ่ะฝากไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจคันนี้นะ
ครับผม
ติดต่อมาได้ตอนนี้เลยนะครับ ก็เบอร์ติดต่อผม ศูนย์ แปด แปด หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สองนะครับ
ครับผม
ศูนย์ แปดแปด
ถ้าถ้าใครจะจองคันนี้ต้อง
หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ศูนย์สอง
จองนี้ต้องโอนสามหมื่นเลยครับโอนที่ฟ้าใสไรเดอร์เลยครับจองนี่โอนสามหมื่นวางสามหมื่นเลยครับ
อ่ะ วางวางวางจองวางจองไว้
แล้วก็นัด นัดส่งนะครับเอกสารครบก็
เหมือนเดิม
เรียบร้อยแล้วครับใช่
ใช่ ส่งรถแล้วก็ค่อยโอนที่เหลือนะครับไม่ต้องจ่ายตูมเดียวนะครับ
นัดส่งได้เลย ใช่ครับ
ก็คือถ้าเอาก็วางมัดจำไว้ สามหมื่น นะครับรถไปส่งถึงรถไปส่งถึงแล้วก็ค่อยโอนที่เหลือนะครับ ส่วนเอกสารถ้ามันอยู่ในระหว่างการการโอนหรือว่าการทำเล่มอยู่นะครับ ก็เสร็จแล้วก็จะส่งให้ตามหลังนะครับอันนี้ที่ผม
ใช่ครับเอกสารมันมันได้อยู่แล้วครับเพราะว่าทำประจำอยู่ไม่มีอะไรครับ
ครับ อ่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับฝากติดตามอีกคันสามคันด้วยนะครับกำลัง
<laughs> ไหนไหนไหน
สามคันนี่ห่อไว้อยู่ครับ
ถามหากันนี่นี่อ่ะอ่ะเดี๋ยวมันจะมืดนิดนึงนะครับท่านผู้ชมถามหากันเยอะมากเลยแบบเออมีเอ็น
ตัวนี้ก็
เอส อาร์ มี อาร์ ดับเบิลยู ไหมตอนนี้กำลังขึ้น
มีอาร์ ดับเบิลยู คันหนึ่งครับคันต่อไปผมจะทำเป็น อาร์ ดับเบิลยู คันหนึ่งลายลายปี
อ่า
สองพัน นะครับสีเขียวปี
โอ
สองพัน
้
ตัวนี้เป็น อาร์ ดับเบิลยู
มี อาร์ ดับเบิลยูคันหนึ่ง
ตัวนี้ก็เอ็นโปร อีกสองคันครับ
เอ็นโปอีกสองคัน
ตัวนี้ไปทำ
อ่ะ
powder coat มาก็ เลยเก็บไว้ก่อนครับ
อืม ติดตามติดตามนะครับใครที่กำลังรออย่าไปไม่ต้องรีบใจร้อนนะครับซื้อรถราคาแบบหรือว่าเอาแบบซื้อให้มันจบไปเลยนะครับแพงแต่ว่าทีเดียวมันจบมันจะได้ไม่เจ็บนะครับ
ตัวนี้ยังไม่ติดสติ๊กเกอร์ล้อให้นะครับตัวนี้ผมจะติดเป็นของไอ้สติ๊กเกอร์
มาเชสเหรอ
มา มาเช็ดให้ครับ
อ่า
แต่ผมยังไม่ได้ติดนะครับ
โอเค
พอเอาไว้ตอนที่ประกอบชุดสีเสร็จแล้วจะดูว่า มันจะดูดุมากกว่านี้ครับคันนี้
อืม
ดูดีมากเลย
อยากเห็นแล้วสิ
อันนี้ที่ผมยังไม่ยังไม่ประกอบเพราะว่าอยากให้เห็นเนื้อในจริงๆว่าเราทำอะไรไปมั่งครับเราเปลี่ยนอะไรไปมั่ง
อืม สุดยอด
เพราะว่าถ้าประกอบชุดสีแล้วเนี่ยเราจะมองไม่ค่อยเห็นรายละเอียดข้างในมันก็เลยเก็บไว้อย่างนี้ก่อนเพื่อจะให้ดูข้างในว่า
ใช่
ทำไปขนาดไหนเท่านั้นเองครับ
ฝากไปด้วยนะครับใครที่สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฟ้าใสไรเดอร์นะครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ